人は皆、等しく執念を持つ。ならば、俺が立とう。清流をもって次の道へ送り返す。
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร Jiyan กันนะครับ ว่า Jiyan เนี่ยมีวิธีการเล่นยังไง status หลัก status รองการใส่สวมใส่ Echo ต่างๆเนาะ มันใส่ยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการ combo เป็นทีม แล้วก็การใช้ skill ต่างๆ วิธีการเล่นต่างๆนะ เล่นแบบไหนบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ Jiyan จะเป็นตำแหน่ง DPS ธาตุลมนะครับ โดยที่ damage หลักของตัว Jiyan เนี่ยจะมาจาก Heavy Attack เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ Echo แนะนำเนี่ยจะเป็น Echo ที่เป็นเซตลม 5 นะครับ โดยที่คอร์ส 4 จะใช้ crit rate นะครับ คอร์ส 3 2 ชิ้นจะใช้เป็น damage ธาตุลมนะครับ แล้วก็คอร์ส 1 จะใช้เป็น Attack ทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ โดย substat แนะนำที่ควรหาก็จะเป็น crit rate crit damage นะครับ Attack เปอร์เซ็นต์ ค่า ER นะครับ Regeneration นะครับ แล้วก็ Heavy Attack เป็นอันสุดท้ายเนาะ โดยอาวุธที่ใช้งานเนี่ย เราจะใช้เป็นประจำตัวคือจะแรงที่สุดนะครับ เราลงมาจะเป็น อาวุธของตู้ถาวรเนาะ แล้วก็เป็นอาวุธ Battle Pass นะครับ ที่จะแรงระดับตามลงมาเนาะ ส่วนในคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของอาวุธประจำตัวนะครับ ต่อไปจะเป็นหัวข้อ ตัว support ที่แนะนำในการใช้งานนะครับ อย่างแรกอันดับแรกคือตัว support คือเวริน่านะครับเนาะ ตัวน้องมีเรื่องของการ buff Attack buff Damage โบนัสให้กับ All Type นะครับ คือทุกตัวจะได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น Healer ให้กับทีมนะครับ ตัวที่ 2 ถ้าคุณไม่มีเวริน่าคุณจะใช้ไปซื่อก็ได้นะครับ ไปซื่อก็จะเป็น buff Attack หลังจากที่กด Outro นะแล้วก็จะ heal เป็น heal over time ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นโมเตฟี่โมเตฟี่คือจะเป็นตัวที่แบบคู่กับ Jiyan เลยนะ เพราะว่าโมเตฟี่เนี่ย ultimate สามารถทำ damage นอกสนามได้นะ Outro จะ buff Heavy Attack ให้กับ Jiyan ได้นะครับ ก็คือทำให้ Jiyan เนี่ยตีได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นน้องอย่างๆนะครับ น้องอย่างๆเนี่ย เราจะมาเอาเพียงแค่ Outro แล้วก็ buff ค่ารีพลังงานให้กับ Jiyan นั่นเองเนาะ ก็คือ Jiyan จะวน ulti ได้ ไวมากขึ้นนะครับ วน ulti ได้ง่ายนะครับสำหรับการใช้ Jiyan ไอ้น้องอย่างๆนะ ตัวที่ 4 จะเป็นออโต้นะครับออโต้ก็คือตัวนี้เวลา outro เนี่ยจะเป็นการ buff damage ธาตุลมเนาะหลักๆก็จะมาใช้แค่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับออโต้นะสำหรับคนมีนะครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการต่อ combo นะครับ การวิธีการเล่นของทีม Jiyan นะว่าเราจะเล่นแบบไหนใช้ตัวอะไรก่อน ก่อนหลังเก็บคอนโซโตแบบไหนนะครับ เพื่อให้รีดประสิทธิภาพของทีมได้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่อง combo skill เรามาดูกันกลุ่มดาวกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละคร Jiyan กลุ่มดาวแต่กลุ่มดาวทำอะไรได้บ้างครับ ไปดูกันเลย เรามาเริ่มที่ดาวแรกกันดีกว่านะครับ ดาวแรกมันบอกว่า Resonance Skill ของ Jiyan เนี่ยจะเพิ่มจาก 1 ครั้งเป็น 2 ครั้งเนาะกดได้ 2 ครั้ง แล้ว การใช้งาน Forte Circuit ด้านบนเนี่ยจะลดลง 15 หน่วยนะครับ ดาวที่ 2 หลังจากที่ Jiyan ใช้ Intro Skill Tactical Strike นะครับ Jiyan จะเพิ่มแถบ Resolve หรือ Forte Circuit ด้านบน 30 หน่วยเนาะแล้วก็เพิ่ม Attack ตัวเอง 28% นะครับ นาน 15 วินาทีนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะใช้ได้ 1 ครั้งทุก 15 วินาทีนะครับ ก็คือลงมาปุ๊บใช้เสร็จแล้วก็สลับออกนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาใช้ใหม่เนาะมันจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือในผลก็จะได้ตลอดนะ ดาวที่ 3 นะครับ เมื่อนายพลใช้ skill แล้วก็ ultimate ทั้ง 2 แบบนะครับ หรือ Intro Skill Jiyan จะได้ Critical Rate ที่ 16%และ Crit Damage 32%เป็นระยะเวลา 8 วินาที ส่วนดาวที่ 4 นะ หลังจากที่นายพลกด Ultimate นะ แบบใดก็ได้ทั้ง 2 แบบเนาะ Heavy Attack Damage Bonus ของเพื่อนทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น 25% 30 วินาทีนะ ดาวที่ 5 Damage Multiplier Outro Skill ของ Jiyan เนี่ย จะเพิ่มขึ้น 120%นะ เมื่อ Jiyan โจมตีสำเร็จนะครับ Attack จะเพิ่มขึ้น 3% 8 วินาที stack สูงสุด 15 ครั้งนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะเต็มหลังจากที่ตัวของ Jiyan เนี่ยใช้ Intro Skill นะครับ ก็คือ skill ของ Tactical Strike นั่นเองเนาะ มาที่ดาวที่ 6 กันดีกว่านะครับ ทุกครั้งที่ตีแบบ Heavy Attack ใช้ Intro Skill หรือResonance Skill นะครับ ที่ถูกใช้นะครับ Jiyan จะเพิ่มโมเมนตัมเนี่ย stack momentum เนี่ยมันจะ stack ได้สูงสุด 2 ครั้งนะครับ หลังจากที่ใช้ Ultimate นะครับ จะกิน stack momentum เนี่ยทั้งหมดที่ stack มานะครับ โดยที่จะคิด damage ของ Emerald Storm Final ก็คือ Ultimate แบบ phase ที่ 2 นะครับ ที่ทุ่มมังกรลงมาเนาะ ที่ 120%ต่อ 1 stack ถ้าคุณเก็บ 2 stack ก็จะแรงขึ้นเป็น 240%นะครับ จะทำให้ Ultimate แรงนะครับ แรงมากๆ ถัดไปจะเป็นการแนะนำการ combo ของตัวละคร Jiyan แล้วก็ทีมของเขานะครับ เริ่มแรก
どうした？
สมมติว่าเรามาเริ่มจากตัวของ Jiyan ก่อนครับ เก็บ Concerto ให้เต็มเนาะแล้วก็ใช้เวลีน่านะครับ
任せてください。
intro เข้ามาปุ๊บกด skill เก็บ Concerto แล้วก็กระโดดยิงแล้วก็เปลี่ยน
フォトンシンセシス。
怒りました。
เป็น โมเตฟี่นะครับแล้วก็กด skill เก็บ
しつこいです。燃えろ。
Concerto ไปเรื่อยๆนะ ulti มากด ulti
燃やし尽くす。
นะครับ เก็บ Concerto ให้เต็ม เสร็จแล้วกด Echo เปลี่ยนเป็น
これはいかん。
Jiyan
止められるものか。
แล้วก็กด ultimate แล้วก็กดตีค้างนะครับตีไปเรื่อยๆอันนี้คือจะเป็น combo นะครับสำหรับการเก็บ buff ทุกอย่างของ เวรีน่า โมเตฟี่แล้วก็ Jiyan นะครับ เอาทุกอย่างแล้วก็มาลง ulti นะครับ อันนี้คือเป็น combo แบบ full set เลยนะครับ เราจะ combo เป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปจะเป็น stat ของสวมใส่ของทีมนี้ละกันนะ ผมใส่ไปเซตอะไรบ้างนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ยังไม่สุดนะครับเซตนี้นะ ก็ในพลพลังโจมตียังแค่1,400อยู่นะครับ ยังไม่สุดเนาะ อาวุธเป็นประจำตัวนะครับ แล้วก็เอโคเป็น crit rate นะ ลิง crit rate นะครับ ชิ้นนี้เดี๋ยวต้องแก้อยู่นะครับ ผมต้องการเป็น โจมตี crit rate crit damage นะครับ แล้วก็ Energy Regen เนาะต้องการเปลี่ยนนะครับ ชิ้นนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่นะ เพราะมันไม่มี crit rate เลยนะครับ อยากได้ crit rate เพิ่มนะครับ ชิ้นนี้ก็โอเคนะครับ มีเสียแค่ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือเลือดเนาะเลือดแฟตกับเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับ ชิ้นนี้อยากเปลี่ยนอยู่ อนาคตเปลี่ยนแน่นะครับ ชิ้นนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ แต่มีดีแค่ 2 อย่างก็คือ crit rate กับ crit damage เนาะที่เหลือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ อนาคตเปลี่ยนนะครับ ชิ้นนี้อนาคตก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมี def flat กับ HP เปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งไม่อยากได้นะครับ เสียใจมากนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของโมเตฟี่นะ ก็ผมยังไม่ค่อยได้บวกเยอะนะ ชิ้นหลังเนี่ยเป็นนกเนาะ แล้วก็เป็น damage ไฟนะครับ บวก 5 ยังไม่ได้จูนเลยนะ เป็น damage ไฟนะครับ แล้วก็เป็น ATK 2 ชิ้นนะครับ โมเตฟี่เป็น sub DPS เนาะ ก็เราใส่ Energy Regen จากเซตนี้ก็พอนะครับ ส่วน หลังจากที่เล่นมาเนี่ย ส่วนคอ3เนี่ย ใช้เป็น damage ไฟก็ได้ ต่อให้เป็นใส่ Energy Regen เนี่ย ผมว่ามันอาจจะเยอะไปก็ได้นะ เพราะว่าอาวุธของโมเตฟี่อ่ะผมใส่เป็น ของสาย support นะ นี่เลยนะครับ เป็น คอเดนซ่าเนาะคาเดนซ่านะครับ เซตนี้เนาะก็คือจะหลังจากที่ใช้ skill นะครับ มันจะรี Concerto Energy 8 นะครับ ยิ่งขัดสูงเพิ่มขึ้นก็จะ เพิ่มเป็น 10 12 14 อะไรขึ้นไปเนาะยิ่งขัดสูงก็ยิ่งรี Concerto Energy เยอะนะครับ skill แทบยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ โล่งๆเลยนะครับ กลุ่มดาว0นะ มอร์ฟี่กลุ่มดาว0อยู่เลยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของน้องเวลิน่าละกันเนาะ น้องเวลิน่าเนี่ยมีแค่ Energy Regen จากอาวุธนะครับ <laughs> แล้วก็ส่วน Echo เตานะครับ บวก10อยู่เลยนะ เป็น Healing Bonus นะครับ อันนี้ Energy Regen เนาะ บวก10แค่นั้นแหละฮะ แล้วก็ลิงก็ Energy Regen แต่ออฟเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ แต่ไม่ใช่สวยของน้องนะ เป็นสวยของ skill ฝั่งนายพลมากกว่าเนาะนายพลอยากได้แบบนี้มากๆนะครับ แต่ดันมาลงที่ตัว sup เนาะ โคตรแค้นเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Attack Attack นั้นยังไม่ได้บวกเลยนะครับ ก็แค่เอามา sup เนาะ ไม่ต้องปั่นเยอะนะ ส่วน skill เน้นที่ไปที่Forte Circuit กับ ulti เนาะ จะได้ฮิวแรงนะครับ แล้วก็อัพด้านบนนี้ด้วยนะ เพราะว่าหลังจากที่น้องทำการตีบนอากาศหรือ Heavy Attack เนี่ย หรือ Resonance Liberation อะไรพวกเนี้ย คือมันจะ buff ATK ให้กับเพื่อนในทีมทุกคนเลยนะครับ 20% เป็นเวลา 20 วินาทีเนาะ อันนี้สำคัญมากนะครับ ทำให้ทีมแรงขึ้นนะ ดาวศูนย์นะครับ ดาวศูนย์เลยเนาะ ต่อไปจะเป็น gameplay เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเตรียมมาให้นะครับสำหรับทีม Jiyan แล้วก็การ buff skill แบบเต็มที่เนาะในการตีโฮโลแกรมนกเลเวล 70 นะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
これでどう？
怒りました。邪魔です。死にたいのか。受けてみろ。燃えろ。これはいかん。
恐れなし。や
どうし。
これでどう？
フォトンシンセシス、植物だって生きてるんです。はっ。
怒りました。消してやる。はっ。静かにしろ。死にたいのか。
待ってたぞ。行くぞ。いや、これでどう？
怒りました。消してやる。死にたいのか。遅いです。受けてみろ。燃やし尽くす。燃えろ。
これでどう？平気だ。止められるものか。曲を開く。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละคร Jiyan เนาะการเล่นการใส่ Echo แล้วก็การ combo แล้วก็ตัวละครที่แนะนำในการเล่นนะครับ เพื่อๆสามารถไปปรับใช้กับตัวละครในทีมของตัวเองได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กด
医者として人を救わず、
sub ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
武者として戦を鎮めず。
สวัสดีครับ
消え。お前ごときに将軍の名はふさわしいのか。消え。響き渡る断末魔を。